อัปเดตราคาปาล์มพุ่งกระฉูด ราคาสูงหลายพื้นที่ กิโลกรัมละ เก้าจุดสองศูนย์ บาท ราคาสูงที่สุดในรอบหลายปี สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ ข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันทุกท่านนะครับหลังจากที่ราคาปาล์มได้มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตลอดเดือน ล่าสุดราคากิโลกรัมละ เก้า บาท ในบางพื้นที่ตกกิโลกรัมละ เก้าจุดสองศูนย์ บาทต่อกิโล ซึ่งเป็นราคาที่สูงสุดในรอบหลายปีที่ผ่านมา สร้างรายได้ให้กับชาวสวนเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ราคาปาล์มน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะนี้นะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากตลาดโลกที่มีความต้องการปาล์มมากขึ้น ทั้งนี้อยู่ที่การนำเข้าปาล์มไปผลิตไบโอดีเซล ขณะที่ประเทศผู้ปลูกปาล์มน้ำมันที่มีผลผลิตลดลง โดยเฉพาะประเทศบราซิลที่ประสบภัยแล้ง ทำให้ราคาน้ำมันปาล์มดิบนะครับในประเทศขยับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ สี่สิบสอง บาท และในประเทศขยับเป็นกิโลกรัมละ สี่สิบสี่ บาท ซึ่งเป็นผลผลิตของไทยที่ปีนี้คาดว่าจะมีปริมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านตัน จากพื้นที่ปลูก หกถึงหกจุดห้า ล้านไร่ เรามาดูราคาปาล์มน้ำมันทลายนะครับในแต่ละเขตพื้นที่ที่ให้ราคาสูงในตอนนี้กันเลยครับ ราคาผลปาล์มน้ำมันทั้งทลายน้ำหนักมากกว่า สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไป ในเขตพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ บริษัทแสงสิริน้ำมันปาล์มจำกัด ให้ราคาบาทต่อกิโลกรัมอยู่ที่ เก้าจุดสองศูนย์ บาทต่อกิโล ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดในตอนนี้ครับ ในเขตพื้นที่จังหวัดชุมพร บริษัทศรีเจริญปาล์มออยล์จำกัด ราคาบาทต่อกิโลกรัมอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อกิโล และมาดูในส่วนของเขตพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ ชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนให้ราคาบาทต่อกิโลกรัมอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อกิโล สุดท้ายนะครับในส่วนของเขตพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช บริษัทปาล์มดีศรีนครจำกัดนะครับ ให้ราคาบาทต่อกิโลกรัมอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อกิโล สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ